ในช่วงนี้ครับยังอยู่ในเรื่องของปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับคุณผู้ชมในหลากหลายพื้นที่ครับทางกรมฝนหลวงครับได้เดินหน้าปฏิบัติการบินเจาะชั้นบรรยากาศนะครับฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่เสี่ยงภาคกลางภาคอีสานพบว่าส่วนใหญ่ครับเกิดจากการเผาพื้นที่เกษตรไปติดตามเรื่องนี้จากทางสวทยโสธรและก็พักกันสักครู่ครับและกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อในช่วงหน้าครับ
นายราเชนศิลปารยะค่ะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ของกรมฝนหลวงทำงานตลอดเพื่อปฏิบัติการบินเจาะชั้นบรรยากาศเพื่อระบายฝุ่น PM 2.5 ในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางค่ะเช่นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ขอนแก่นที่นครปฐมแล้วก็เพชรบุรีนะคะแล้วก็คาดว่าช่วงนี้น่าจะบรรเทาเบาบางในระดับที่ไม่เกินเกณฑ์ต่อสุขภาพมากนักค่ะก็ต้องยอมรับว่าขณะนี้ปริมาณฝุ่นค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวพืชผลก็มีการเผาในหลายพื้นที่เกษตรกรรมค่ะเช่นที่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดขอนแก่นหนองบัวลำพูหรือว่าที่กาฬสินธุ์เองแล้วก็ยังมีแผนที่จะเพิ่มเที่ยวบินตอนกลางคืนแล้วก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งานยืนยันนะคะว่ากรมฝนหลวงจะปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ด้วยจิตอาสาเพื่อบรรเทาทุกข์ให้ประชาชนสามารถออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งได้โดยไม่ถูกฝุ่น PM 2.5 ทำร้ายสุขภาพค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านอธิบดีกรมฝนหลวงยังมีเครื่องบินสำหรับปฏิบัติการทั้งหมด 30 ลำขณะนี้ได้นำไปปฏิบัติการประจำที่สนามบินบ่อฝ้ายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4 ลำจังหวัดระยอง 3 ลำจังหวัดขอนแก่น 3 ลำแล้วในระยะต่อไปนะคะจะขยายปฏิบัติการไปพื้นที่ภาคเหนือตามทิศทางของฝุ่นที่จะเคลื่อนไปค่ะโดยจะนำเครื่องบินไปประจำที่จังหวัดพิษณุโลก 3 ลำและจังหวัดตากอีก 3 ลำค่ะ